บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิ
จากอดีตที่ผ่านมาการศึกษาของสิงห์บุรีเคยเป็นหนึ่งไม่มีสองเป็นรองใคร แต่ในช่วงกึ่งทศวรรษที่ผ่านมา คุณภาพการศึกษาของสิงห์บุรี มีแนวโน้มลดต่ำลงตามลำดับ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หลายรายการ อาทิ โอเน็ต NT NAS เป็นต้น มีคะแนนเฉลี่ยต่ำอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน โดยเฉพาะกลุ่มสาระวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และคณิตศาสตร์ ข้อมูลดังกล่าวมาคุณครูทุกท่านยากที่จะปฏิเสธ เราทุกคนต้องมีส่วนรับผิดชอบ ตั้งแต่ผู้อำนวยการเขต ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน รูปแบบการปฏิบัติการครั้งนี้เรียกว่าสิงห์บุรีโมเดล เป็นชุดกิจกรรมหรือโครงการ เพื่อการนำแผนสู่การปฏิบัติเชิงบูรณาการ ประกอบด้วย 4 ตาม 3 ต้อง 2 เป้าหมาย 4 ตามคือ ตามรอยวีรชน ตามหาคนดีเมืองสิงห์ ตามหาสิ่งที่ขาดหายไป ตามหาใจใครทุกคน 3 ต้องคือต้องสร้างศรัทธาวิชาชีพ ต้องรีบปรับการเรียนอ่านเขียนคิดสอบ ต้องตอบโจทย์การศึกษาสิ่งท้าทาย 2 เป้าหมายคือ ยกระดับผลสัมฤทธิ์การศึกษา พัฒนาจิตสาธารณะ วันนั้นในอดีต ชาวบ้านบางระจัน รวมตัวผู้รักชาติ ชายหญิง ฆราวาสพระ หนุ่มสาว ผู้เฒ่าผู้แก่ ต่อสู้ข้าศึกผู้รุกราน ภายใต้แผนปฏิบัติการ ศึกบางระจัน ต้องสละเลือด ชีวิต ความสุขของครอบครัว หลายคนถูกกวาดต้อนไปเป็นทาส เพื่อกอบกู้แผ่นดินไทยไว้ให้อนุชนรุ่นหลังคือพวกเรา วันนี้ ประเทศไทยกำลังเตรียมเด็กไทย เพื่อแข่งขันในประชาคมอาเซียน ในปี 2558 ถ้าเด็กของเราไม่รู้จักคิด สื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้ ความสามารถในการแข่งขันของคนไทยจะเสียไป เราจะตกเป็นทาสทางปัญญาของกลุ่มประเทศอาเซียน กิจการของคนไทยอาจต้องถูกเข้าควบคุมโดยชาวต่างชาติ แรงงานไทยจะเป็นแรงงานชั้นต่ำ ผมจึงขอก้มกราบวิงวอนเพื่อนครูทุกท่าน ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ ระดมความรู้ สติปัญญา ความสุขส่วนตัว เพื่อเอาชนะโจทย์การศึกษาครั้งนี้ร่วมกัน ภายใต้แผนปฏิบัติการ สิงห์บุรีโมเดล
กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไป เช่นนั้น แต่ดอกออกคราวไรงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้น เสร็จแล้ว แสนงาม